ดูเขาขึ้นในให้ดู
คนไม่หล่อ คนไม่หล่อมักจะทายไม่ถูก
ไว้ใจไม่ได้นะดูดูเขา
ดูดีเขาเคยขึ้น heroic ด้วย
คืออะไรอะอะไรคืออินติ
ฮีฮีฮี heroic
ฮีโร่อีกฮีโร่อีก
ใช่ฮีโร่
อู้แดนชำระบาปพนะ
ไม่รู้ เคยเล่นไหม
ตื่นเต้นมากนะแต่ว่าเคยเล่นแล้ว
เอานี่นี่นี่ลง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 ไหนดีนี่นี่ลงบาซิเลียเลยโดดเลยโดดโดดโดดเออ
บาสบาสเลีย
ลงลง
คน
ลงบ้านหลังนี้ลงบ้านหลังนี้ลงตรงนี้ลงตรงนี้โอ้โหเขาเขาไม่ได้เอา skill นกลงเร็วมาน่าเศร้ามีคนลงนะ
เสามีคนลงเหรอ
ใช่มีคนลงแต่น่าจะลง
ลงไหนอ่ะ
น่าจะลงใกล้เราอยู่นะ
อู้ my god
มันหายไปมันหายไปไหนแล้ววะ
โอ้นั่นไงแดงแดงน่ะ
ไหนวะ
นั่นน่ะจุดแดงแดงอยู่แมปมามา
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ลิ้นพันกันเอา
อยู่หมับอยู่หมับ อยู่หมับนั่นน่ะแดงแดงอยู่หมับ
บูลลี่เหรอเราเรา บูลลี่เหรอเรา
เออเบา เบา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 
โอ้มีที่นอนด้วยน่านอนพักจริงๆเลยวันหลังวันหลังเรามาเช่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้คืออะไรแอมบูช
ระเบิดที่เขาวาง
เออ แล้วทำไมมันไม่ระเบิดใส่เขา
ก็เธอทีมเดียวกันเหรอ
ถามมาได้ป่วงหรือป่วงฮะเธอเป็นไรเธอเลย
บอทหาหัวมันตกใจหมด
อย่าให้เขาเจอดูดูเขาจะซ้ำสิ
จึก
ยังเขายังไม่ทันได้ยินสักนัดเลย
อะไรอะไรนะซ่อน
เขายังไม่ทันได้ยิงสักนัดเลย
อ๋อสักงาน
เฮ้ยเมื่อกี้มันอยู่เป็นกองเลยเหลืออยู่ตรงนี้เขาเก็บไปแล้วมันเป็นเหรียญซุบซิบเธออย่าไปยุ่งอย่าไปใกล้
อ๋อ ดีเฟซใช้หนึ่งร้อยเหรียญโอ้โห เก็บครับเก็บไม่แบ่งครับไม่
ไม่ใช่จะเอาซะเฮ้ยวิวสวยมากเอาหาย เอา
อะไรสวย
จำไว้นะ เขาจะขับรถ
กุญแจค่ะคลังแสง อะไรวะ มันบอกว่าให้คุณเอากุญแจคลังแสงมา มันถึงจะปลดล็อกอันนี้ได้เอานี่ไง จะปลดล็อกทำไมในเมื่อมันเข้าหน้าต่างนี้ได้เอาเข้าไม่ได้นี่วะดูดูเธอเธอเธอดูของของข้างใน มีเชิงล่อตาล่อใจสกิงเลยดูปืนเดียห้อยแบบ
เอาเขา
เอ้า
<laughs> อะไรเนี่ย
เอาเธอมีได้ไง
เขาไม่รู้เขาเขาก็เก็บไปมั่วผมไม่รู้ วิเป่าเต็มเอาอะไรออกดีเอาอะไรออกดีเอาอะไรออกดีเอาปืนกัด
เฮ้ยเอาปืนนี้ดีกว่าแปดหกนัด
เฮ้ยเธอเขามันไม่ได้
พอนะ
ของเบลอเลย
เธอมีไอ้วอล เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูเธอมันมันขึ้นหลอดชุบ ในเมื่อเขามีคนไม่มีคนจะชุบแต่มันขึ้นหลอดชุบ
หรือว่าเราจะไปชุบคนที่เสียชีวิต
เอ้ยไหนไหนไหนลองดูดิไหนลองดูดิ เอาไงกัน
เย้
ใจเย็นก่อนเพื่อนร่วมทีมอยู่ด้วยกัน
เอา อยู่ด้วยกันด้วยนะ
เฮ้ย
เราเป็นได้แค่เพื่อนกัน
อ้าว คือวางสันเนาะอีหลา
เมื่อกี้มันบอกเธอไม่เห็นหรอ
อ๋อมันให้ซื้อเอาไปชุบชีวิต
บัตรชุบชีวิตเขาซื้อ
ไอ้วอลเฮ้ย ไอ้วอลฟรีไอ้วอลฟรี เอาครับ
ซื้อไม่ได้
ต่อซีครับ
ไม่เป็นไรหรอกเธอ
เฮ้ยถือถือถือข้างหน้าเราข้างหน้าเรา ข้างหน้าเรามีคนมีคน
ไหนยกมือขึ้นถ้าไม่อยากตาย
มันตายแล้ว
ยังไม่ตายมันวิ่งอยู่นะ
มันคนละตัว เขาลาดครับลาดลาดลาด ลาด
ถ้าเธอยิงตาย
อ้าวนี่นี่ข้างหน้าข้างหน้า มีแต่บอทแต่วะ เอ้าเฮ้ย
ข้อ
ฮะ
ไม่ไหวอุ้ยทำไมมันตาย
ไม่รู้
อุ้ยยัง นี่ไงนี่ไงนี่ไงอีกคนนึง
มันมีแต่บอทเหรอวะ
เอ้ามันฆ่ากันเอง
เฮ้ยคน
โอ้โอ้เจ็บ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 
คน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 ระวังระวัง
เจ็บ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 
คนว่ะคนคนอยู่บนเขาไม่ใช่บอทแล้ว
ใช่
มันยิงเราเป็นแสดงว่ามันมันเป็นคน
ใช่
นานามันตั้งไอ้วอลเป็นด้วยแสดงว่ามันคนเป็นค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 น โอ้ยกดยิงไม่ติด มึงออกมาดิมึงออกมาดิ
มันเจ็บเจ็บ เดี๋ยวมันก็ออกมาวงบีบมัน
ใช่ใช่ใช่เรารอเรารอใจเย็น เฮ้ยเขาเขายิงเก็บเขายิงเก็บ ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ใช่
เรายิงกดมันเลยกระสุนเราเยอะ ตัวหลังตัวหลัง
เธอยิงตัว
โอ้ยกดยิงไม่ติด
ใจเย็นนะบูบิง
เฮ้ยข้างหลังเราข้างหลังเรา
เดี๋ยวตัวเดียว ไอ้ระเบิด ระเบิดไอ้
อย่ากลัวไปเลย บีบู
หน่อย ตาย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 เขาตายเขาตายเขาตาย มาใกล้ฉันนะนางพิรมน
อ้าว ชนะละ ไวคิวไวคิว